สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะแม่ตู้สิไปเที่ยว munich นะคะ แล้วก็สิซื้อตั๋วคนละ9ออยนะคะ เที่ยวได้ทั่วเยอรมันนะคะ ขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสบ่ว่าสิเป็นใต้ดินหรือว่ารถบัสบนดินใช้ได้เบิดเลยค่ะ ทั่วเยอรมันนะคะ แล้วตั๋วนี่มีอายุ 1 เดือนแม่ตู้สิมาที่ Arena อาริอันส์ Arena ในฐานะที่แม่ตู้เป็นแฟนคลับของไบเอิร์นนะคะแม่ตู้อยากเห็น เคยเห็นแต่ในทีวีแน่ เห็นแต่ในเวลาเราไปเที่ยวเห็นผ่านๆแหน่จั่งซี้นะบ่ได้เข้าไปเบิ่งคักๆนะมื้อนี้ก็เลยสิเข้าไปนะคะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะทุกคนจุคนได้เยอะมากเลย รายละเอียดเท่าใดแม่ตู้บ่ได้เบิ่งมานะคะ ว่าจุคนได้เท่าไหร่เพราะว่าแม่ตู้ก็มาเบิ่งซื่อๆเนาะบ่แม่นบ้านนำเที่ยวน่ะให้เป็นแนวทางรายละเอียดก็ทุกคนก็ไปหาเบิ่งเอาในเน็ตก็มีอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่ตู้ก็พามาม่วนๆตอนนี้แม่ตู้จะขึ้นไปเทิงๆนะคะ ขึ้นไปเทิงๆนี่เพิ่นก็จะมีของขายนะคะ ของFC ต่างๆบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรของกินก็มีนะคะ ของกินอาทิเช่นคุกกี้หรือว่าเจลลี่เนี่ยฟุตบอลก็มีแน่นอนนะคะ ฟุตบอลน่ะมีแน่นอนอยู่แล้วแม่ตู้ก็ซื้อมาเสื้อตัวหนึ่งฟุตบอลบ่ได้ซื้อแล้วก็ซื้อของกินคุกกงคุกกี้มานะคะ แต่ว่าก็ไปแป๊บเดียวนั่นละแค่เบิ่งแล้วก็มา เดี๋ยวเราไปหม้องใหม่กันค่ะ
ทุกคนตอนนี้แม่ตู้จะกลับไปในเส้นทุ่มนะคะชื่อจะเข้าไป munich ว่าจะไป Marienplatz นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาจากมารีนาแล้ว Arena ไม่ใช่มารีนา Arena แม่ตู้กำลังจะไปค่ะ
จ้ะทุกคนตอนนี้ก็แม่ตู้นั่งรถเข้ามาที่ Marienplatz นะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะแล้วผู้ใดมาถึง munich ก็ต้องมาตรงนี้นะทุกคนนักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยถึงแม่ตู้ก็ไปถ่ายรูปมานะคะ ไปเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากแล้วก็ไปนั่งกินเครื่องดื่มกันชิลๆนะคะมื้อนี้อากาศก็ดีดีเนาะแม่ตู้ก็ระวังเอาล่ะว่าย้านไปถูกหน้าถูกตาคนเพิ่นจั่งซี้นะ ก็เลยถ่ายแต่ช่วงเทิงๆพยายามที่จะหลบโบสถ์สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากๆ เก่ามากๆเลยนะคะ ถ้าผู้ใดมาเยือน munich เนี่ย สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ ทุกคนสวยมากๆค่ะ
ตอนนี้แม่ตู้มาจอดกินเครื่องดื่มนะคะ มาจอดพักกินเครื่องดื่มอยู่หน้าเนี่ยจ้ะใกล้ๆกับโบสถ์นะคะ ทุกคนก็เลยนั่งสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามื้อนี้มาเที่ยวกัน ทุกอย่างโอเคมากแต่ลมวีวีเบิ่งเบิ่งหัวแม่ตู้ลิซ่าผมพังไปเลย <laughs> เดี๋ยวเครื่องดื่มมาแม่ตู้สิเอามาฝากจ้ะทุกคน กาแฟมาแล้วจ้ะกาแฟกาแฟ <laughs> ป๊าดโถ เครื่องดื่มของแม่ตู้นะคะ อันนี้เครื่องดื่มแม่ตู้ค่ะ เครื่องดื่มแม่ตู้ มาเด้อ มาเด้อ ได้ นี่ มาเด้อจ้า มากินไอ้ของว่าง
ฟังทำไมเนี่ย
มาเด้อจ้าทุกคน นี่ ซาเน่ถึงมากเลย Gut, gut. มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวจั่งมาอันไปหม่องใหม่ กินก่อน
จ้าทุกคน หลังจากนี้แม่ตู้ก็สิไปเที่ยว olympia park นะคะ หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าโอลิมเปียเซนทรุมว่าซั่น อ่ะ แม่ตู้ก็มา ก็คนก็เยอะคือกันนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เพิ่นใช้เป็นการแข่งกีฬาโอลิมปิกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เก่าแก่มากแล้วทุกคน ซึ่งจักปีแม่ตู้บ่ได้ลงรายละเอียดนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็คิดว่าทุกคนก็หาข้อมูลกันได้นะคะ แม่ตู้ก็มาเที่ยวชิลๆ สบายๆ เพราะว่าบ้านแม่ตู้นี่บ่ได้เป็นแบบบ้านเที่ยวนะ ก็พามาม่วนมาเฮกันไปเนาะ คันสาระก็เอาไว้ต่างหากเนาะ เอาม่วนๆ เฮๆ เนาะ ก็กว้างใหญ่ไพศาล แม่ตู้ก็ไปเที่ยว มันเป็นเต็นท์ค่ะทุกคน เป็นเต็นท์แล้วก็เป็นแก้วหรือเปล่า หรือเป็นเต็นท์กระจกอิหยังจักอย่างเนี่ย ซึ่งแม่ตู้ก็บ่แน่ใจนะคะ ตึกที่เห็นนี่เป็นของ BMW นะคะทุกคน บริษัท BMW BMW นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวท้ายๆ แม่ตู้จั่งสิพาไปเบิ่งรถนะคะ ถ้าเวลามันยังเหลือเนาะ แม่ตู้ก็มาย่าง เออระเหยลอยชายไปตรงนั้นแหน่ ไปตรงนี้แหน่ พอม่วนๆ นะคะ พักผ่อนวันอาทิตย์เนาะ เฮ็ดงานทุกมื้อทุกเว็น ก็เลยพามาเที่ยวน่ะทุกคน คนก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็จั่งใดล่ะ แต่ก่อนนี่ยังคือว่าเนาะ เพิ่นมีความหลัง ความหลังที่บ่อยากเล่านะคะทุกคน เพราะว่ามันมีการตายเกิดขึ้นนะคะ แม่ตู้บ่ขอเล่าเนาะ การตายเกิดขึ้นประมาณ 13 ศพด้วยเหตุผลกลใด ทุกคนก็ไปหาเอาเนาะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะทุกคน แม่ตู้บ่อยากเล่าตรงนี้เนาะ เอาเป็นว่าเฮามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเนาะ จุคนได้เยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นที่เขาว่ายน้ำนะคะ ซึ่งแม่ตู้ก็ถ่ายลงทางล่างบ่ได้อีกอะ เพราะว่าคนเขาว่ายน้ำกันเยอะ แม่ตู้ก็ให้ถ่ายเทิงๆ เนาะ คันออกไปเที่ยวน่ะ มันก็ต้องระวัง พ้อหน้าคนนั้นคนนี้ก็เดี๋ยวสิไปละเมิดสิทธิของเพิ่น เฮาก็เบิ่งไป แข็งแรงมากเลยค่ะทุกคน มากเลยนะ แข็งแรงมากๆ เลย ซั้นบ่อยู่ได้โดนปานนี้เนาะทุกคนเนาะ คนก็มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แต่แม่ตู้ย่างบ่ทั่วดอกค่ะทุกคน ย่างบ่ทั่วดอก ก็ย่างสามหม่องสี่หม่องเนาะ ไปมื้อเดียวน่ะ ไปแต่เช้ากลับบ้านน่ะก็ 2 ทุ่มครึ่งฮอดบ้านเนาะ นั่งรถจาก munich ออกมานอกเมืองน่ะ แต่เช้าก็ไปตั้งแต่ 7 โมง บัดนี้ กลับมาก็เหงานะก็เลยย่างบ่ทั่วย่างได้แต่ตรงที่แม่ตู้ถ่ายมานี่แหละ ย่างบ่ไหวสว ก็เลยถ่ายแต่วิวสวยๆมานะทุกคนเนาะก็พักผ่อนหย่อนใจไป เฮ็ดงานหลายแล้ว เขาก็เฮ็ดไว้ได้น่าสนใจเนี่ยตรงนี้นี่เห็นป้ายโอลิมเปียเลยค่ะทุกคนสมัยก่อนนี่เพิ่นใช้แข่งกันหม้องนี้นะคะซึ่งตรงนี้จุคนได้เยอะมากเลยค่ะเนี่ย เก้าอี้นั่งเขียวอึมทึมอยู่เนี่ย จุคนได้เยอะมากๆไม่รู้ว่ากี่หมื่นเนาะ แม่ตู้ก็บ่ได้ลงรายละเอียดคือว่าแต่ว่าพามาเบิ่งว่าตรงนี้เขาใช้แข่งโอลิมเปียกันแต่ก่อนนี่นะเป็นโอลิมปิกเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังซ่อมแซมหรือแก้ไขอิหยังจักอย่างเราก็ลงไปเบิ่งบ่ได้เพียงแต่ เราก็อยู่ทางนอกนะคะแม่ตู้จ่ายค่าบัตรประมาณ3ออยนะ3ออย50บ่แต่ละคนเนาะนั่นล่ะก็เข้าไปแค่ถ่ายรูปแป๊บนึงเพราะว่าเพิ่นยังก่อสร้างอยู่นะเนี่ยแม่ตู้ก็ไปเบิ่งนำเพิ่น ยังนึกบ่ออกเลยเมื่อหลายสิบปีก่อนนี่สร้างได้ใหญ่ปานนี้ก็สุดยอดเติบอยู่ สุดยอดมาก ตรงนี้เป็นที่แข่งกีฬานะ ตรงกลางอ่ะสิเป็นพวกประเภท ลู่วิ่งอีหยังสักอย่างเลยนะแต่ก่อนนี่เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังซ่อมแซมอยู่ บ่ทันได้แล้วหรือว่า ซ่อมแซมบ่ทันแล้วนะเพิ่นก็บ่อนุญาตให้ไปเบิ่งให้ไปทางนอกให้เบิ่งได้แต่ทางนอกจั่งซี้นะบ่ให้เข้าไปเบิ่งนั่งเก้าอี้จั่งซี้นะแม่ตู้ก็เลยได้ยืนอยู่ทางนอกแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน กว้างใหญ่ไพศาลอันนี้แม่ตู้ถ่ายขึ้นเทิงเพดาน ว่าโอ้โฮเขาเฮ็ดได้อลังการมากเลยค่ะทุกคน แข็งแรงมาหลายสิบปีนะสมัยก่อนนี่เป็นอิหยังที่ทันสมัยมากเลยนะคะ อยู่มาขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งเติบเนาะหลายสิบปีแล้วทุกคน olympia park ไปหาข้อมูลเบิ่งนะคะทุกคนแม่ตู้ก็ ฝอยไปตามเรื่องของแม่ตู้นั่นแหละ ตรงนี้มันก็สวยดีนะเป็น tower อะไรสักอย่าง <laughs> แม่ตู้บ่เน้นสาระเห็นมันสวยก็ถ่ายมา <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายแม่ตู้สิพาเข้าไปรถ ไปเบิ่งรถนะคะทุกคนรถของ BMW น่ะ อันนี้เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายนะคะทุกคนแม่ตู้ถามเพิ่นแล้วนี่รถ BMW นะคะรถคันนี้ความพิเศษของเธอก็คือว่าเปิดเข้าทางหน้านะคะ เก่ามากเก่ามากเปิดเข้าทางหน้าเลยเนี่ยเปิดเข้าทางหน้าปกติรถที่เราเห็นคือประตูข้างแม่นบ่นี่ประตูเปิดเข้าทางหน้าเลยนะคะถามเพิ่นแล้วนะคะเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายรูปได้ ถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะคะ ทุกอย่างโอเคเพิ่นก็เอามาจัดแสดงอะเนาะ เป็นของเก่าของแก่ ถามพ่อตู้พ่อตู้แล้วว่าเราเคยได้นั่ง <laughs> เราเคยได้นั่งอยู่ว่าซั่น <laughs> หลังจากนั้นแม่ตู้ก็สิ นี่ปีมันนะคะปีมันเห็นทันบ่ทุกคนตอนนี้บ่ผลิตแล้วนะคะทุกคนแม่ตู้ว่าสีมันสวยดีนะฟ้าขาว คันกระทัดรัดเล็กๆตาฮักตาฮักคือรถการ์ตูนเลยเนาะก็เป็นสมัยก่อนก็คือทันสมัยแหละค่ะทุกคนเนาะอันนี้อัน เก่าเก่าเก็บของ BMW นะคะแต่ยังไม่เก่าที่สุดหรอกมันก็มีเก่ากว่านี้แต่แม่ตู้ขึ้นไปบ่เบิดเท่านี้เด้อจ้าหวัดดีจ้า